ก็กลับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง Tad Bozo Real channel กันอีกแล้ว ก็ที่เสียงผมเป็นแบบนี้ไม่รู้ทำไมผมรู้สึกแบบอึดอัดคอนะครับ ก็ไม่ต้องสงสัยมากหรอก ก็ คลิปที่แล้วน่ะ ผมให้พวกคุณตั้งคำถาม Q&A ใช่ไหมก็ มาแล้วนะ ก็เริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะ ถ้าช่อง YouTube หายจะทำต่อไหมครับ ทำต่อครับ ถ้าเขาไม่เชื่อเนี่ย ผมมีหลักฐานอยู่แล้วครับ มี Discord มี TikTok ครับ ผมมีหลักฐานอยู่แล้วฮะ Q&A ส่ง fan art ได้ที่ไหนอ้าย ส่งได้ที่คำบรรยายเลยนะ ก็ Discord Q&A ถาม Q&A ฉันซะ ก็ถามไปแล้วนะ 2 คลิปผมมีคุณภาพมากกว่าเดิมไหม ก็น่าจะมีคุณภาพมากกว่าเดิมนะครับ เคยอยากตบคนที่ว่าคุณว่ารู้สึก คืออะไรวะอ่านไม่ออกธรรมดาไหมคะ ก็ไม่นะครับ ผมไม่อยากตบใครทั้งนั้นแหละ ยกเว้นผมจะโกรธจัดๆอะนะ คิดไงเกี่ยวกับช่องผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอก ก็ไม่ค่อย มีอะไรที่คิดเกี่ยวกับคุณนะ แล้วอาร์มเป็นเพื่อนกับทานไหมใน OC เนี่ยเป็นนะแต่ในเนื้อเรื่องทานใน Multiverse เนี่ยไม่เป็นไม่เคยเจอกันเลย ในชีวิตจริงเป็นนะใน OC เนี่ยเป็นแต่ว่าในเนื้อเรื่องไม่ 3 การ unblock กงของผมเป็นไง ป่าเถื่อน 1 เป็นคนที่ดีครับชอบ fan art คือ มั้งครับ ชอบนะครับชอบข้อ3นะชอบ 4คงไม่ได้ผมเป็นคนที่ วาดกาก กากมากๆ 5 <laughs> มั้ง ไม่รู้สิน่าจะเป็นมั้ง 6 ไม่นะ 7 OC เนี่ย21ส่วนชีวิตจริงเนี่ยอายุ11 ถึง 12 ปี 8เป็นเพราะ มีครั้งหนึ่งตอนที่ผมอยู่โรงเรียนอ่ะผมเคยชอบ เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะแล้วก็อยู่ดีผมก็เปลี่ยนใจไปชอบ เพื่อนผู้ชายคนหนึ่งอะนะไม่รู้ใคร 9ไม่รู้สิครับ 10ชอบม่วงดำขาวแดงน้ำเงินครับ 11 <laughs> อยากมั้งครับเคยมั้งครับไม่รู้ 13ขอย่อนะครับ อจุด บปะอจุดบลแล้วก็มีวงเล็บด้วย ขอรอรอ อสใช่สูงเท่าไหร่ใน OC 170ในชีวิตจริงจำไม่ได้ฮะ มาจากดาวไหนทั้ง OC ทั้งชีวิตจริงมาจากดาวโลกครับ พูดภาษาเอเลี่ยนไม่ได้ไม่ได้นะครับ17เกลียดมิกกี้ไหมไม่นะครับ ไม่ 18เคยแอบ ชอบเพื่อตัวเองหรือเปล่าก็อย่างที่ผมเล่าไปนะ19เคยคิดนะครับ20ไม่รู้ครับไม่น่ามีลูกมั้งแต่เท่าที่คุณวาดมาก็น่าจะมีสัก2คน21แล้วแต่เขาจะทำครับเขาจะทำอะไรก็ทำแต่ ผม ไม่ทำก่อนแน่นอน22ได้มั้งครับ Q&A พี่คิดยังไง พี่คิด ยังไง มาทำ YouTube ก็ ไม่รู้สิครับเวลาว่างมันมีเยอะอ่ะเนาะแล้วก็ อยากให้มีคนคุยด้วยเยอะขึ้นนะ2คลิปแฟนอาร์ตมาจะมาไหมฮะ มาแน่นอนหลังจากคลิปนี้ ในคลิปเขียว อ่ะฮะครับน้องครับ Q&A จากคุณมะขาม คุณชอบผมหรือเปล่าครับวงเล็บแบบแฟน ชอบหรือไม่ชอบก็ดูหน้าปกไลน์ผมแล้วกัน ก็คลิป Q&A ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากที่ถามกันมานะครับก็ bye bye เจอกันคลิป fan art นะครับนั่งดู fan art bye bye